4 เหตุผลทำไมคนท้องต้องกลัดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pregnant Story อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะลุงเอาสาระที่แบบหลายคนสงสัยมากเลยว่าทำไมคนท้องต้องกลัดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้อง วันนี้มาบอก 4 เหตุผลคร่าวๆนะคะ เอาแบบให้เห็นภาพกันเลยนะคะ ข้อ 1 เลยค่ะ ข้อ 1 เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ คนโบราณบอกว่าการกลัดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องอะค่ะ มาจากความหมายเลยค่ะ เข็มกลัดก็คือการกลัดการติดไม่ให้หลุดนะคะ ก็คือเป็นการป้องกันการหลุดการแท้งการคลอดก่อนกำหนดแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้นำเข็มกลัดมาติดบริเวณหน้าท้องของคนท้องนะคะ เพื่อป้องกันการแท้งการคลอดก่อนกำหนดนะคะ จริงๆความหมายดีมากๆเลยนะคะ ข้อนี้ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 ก็ยังอยู่ในเรื่องของความเชื่ออยู่นะคะ คนโบราณเชื่อกันว่าถ้าเราเอาเข็มกลัดมาติดบริเวณหน้าท้องนะคะ จะทำให้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายอันตราย ไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้นะคะ เข้ามาทำอันตรายต่อน้องนะคะ ต่อทารกในครรภ์ต่างๆค่ะ เหมือนเป็นการปกป้องดูแลน้องนะคะ ไม่ให้สิ่งอันตรายเข้ามาในตัวน้องได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อนี้นะคะ เป็นการกลัดเข็มกลัดไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่ เพื่อให้คนภายนอกนะคะ รับรู้ว่าเราคือคนท้อง คนตั้งครรภ์ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ คนจะได้สังเกตว่าโอเค เราตั้งครรภ์อยู่นะคะ จะได้ระมัดระวังกับตัวเรามากขึ้นนะคะ เพราะบางคนเนี่ยท้องยังเล็กอยู่ สังเกตไม่ได้ว่าเรากำลังตั้งครรภ์ หรือบางคนนะคะ มีรูปร่างใหญ่รูปร่างเล็กนะคะ ทำให้คนภายนอกเนี่ยสังเกตไม่ได้ว่าเอ๊ะเรากำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อนี้ลุงว่าดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทำให้คนอื่นเนี่ยระวังตัวเรามากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราขึ้น BTS อะค่ะ ถ้าเราติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องนะคะ คนก็จะรู้ว่าโอเคเรากำลังตั้งครรภ์อยู่ ก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษมากขึ้น เอื้อเฟื้อที่นั่งอะไรมากขึ้นนะคะ ข้อนี้ลุงว่าลุงเห็นด้วยแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ แนะนำให้ติดเข็มกลัดไว้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย ติดเข็มกลัดเพื่อเป็นการเตือนตัวเองนะคะ ข้อนี้ติดเหมือนว่าเราจะทำอะไรเราจะได้นึกออกว่าโอเคเรากำลังตั้งครรภ์อยู่เรากำลังท้องอยู่นะ เวลาเราจะเดินจะเหินหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรเราจะได้ระวังตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าเรากำลังมีน้องอยู่จะได้ไม่ลุกเร็วนั่งเร็วหรือทำอะไรที่มันรุนแรงยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นการเตือนตัวเองนะคะ ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันน้องด้วยลุงว่า ข้อนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ย4เหตุผลเนี้ยก็คือมีประโยชน์สำหรับคนท้องนะคะ เอามาฝาก 4 เหตุผลนะคะว่าทำไมคนท้องถึงต้องติดเข็มกลัด จริงๆรุ้งเห็นด้วยนะคะสำหรับคุณแม่นะคะก็ติดเข็มกลัดไว้เนาะเป็นการเตือนตัวเองเตือนคนรอบข้างด้วยนะคะ จะได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น วันนี้ไปแล้วค่ะนำสาระดีๆมาฝากเท่านี้นะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรกระซิบไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวรุ้งมาตอบคอมเมนต์ให้ อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างต้องขอโทษนะคะ เพราะว่าแบบยังขึ้นเวรอยู่แล้วก็ยังทำงานหนักอยู่นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะคะ ยังไงฝากกด save คลิปนี้ไว้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Pregnant Story ด้วยนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะมาอัปเดตสาระดีๆให้ฟังค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ